เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเวลานี้ตอนนี้เนี่ยใครไม่เล่นเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้นะครับเป็นเกมที่น้องแมวเนี่ยใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในเมืองสไตล์ cyberpunk นะครับทุกคนซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเห็นคนอื่นเนี่ยเขาเล่นกันเยอะมากๆนะครับผมเป็นเกมที่ภาพสวยมากแล้วก็เมืองเนี่ยเป็นสไตล์ cyberpunk ด้วยซึ่งถูกใจผมอยู่แล้วนะครับทุกคนและเกมนี้ที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือน้องแมวของเราเนี่ยสามารถ จี ที เอ รถมึงได้นะครับทุกคน เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นี่คือไม่ได้มาเล่นเกมสเตย์อะไรนะคือแบบยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้กล่าวว่าจะซื้อด้วยช่วงนี้เพราะว่าไม่มีตังค์ เอาเลยครับทุกคนวันนี้ก็เป็น mod ที่หลายคนเนี่ยขอกันมานานมากแล้วนะเอาเลยครับทุกคนเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น mod ที่เปลี่ยนให้บางจุดในเกม GTA ห้า เนี่ยเป็นตัวเมืองสไตล์เกม cyberpunk นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองลอสแซนโตสในรูปแบบของอนาคตนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบริเวณแรกของตัวเมืองนะครับผมบริเวณแรกของตัวเมืองเนี่ยจะอยู่แถวถนน Grove Street ตรงนี้เลยนะครับผมบริเวณบ้านเก่าของแฟรงคลินนะนะต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า mod ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัว map ที่ทำมาแบบชุ่ยๆทำมาแบบรีบๆนะคือตัว map เนี่ยมีรายละเอียดให้เราเนี่ยเข้าไปสำรวจเข้าไปตรวจสอบเยอะมากนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองบินขึ้นไปดูดีกว่านะครับผมจะมาดู map cyberpunk ทั้งทีเนี่ยรถมันก็ต้อง cyberpunk ด้วยถูกต้องไหมครับทุกคน เอาละ ล่อไปหนึ่งต้นมะพร้าว เอาละครับนี่ก็จะเป็นบริเวณแรกของเมืองลอสซานโตสนะครับผมฝั่งขวาเนี่ยมันจะมียานแบบนี้อยู่ด้วยนะเออไม่แน่ใจว่าเราเข้าไปดูในยานได้หรือเปล่านะแต่ดูจากรายละเอียดที่เขาทำมาแล้วเนี่ย วิค่อนข้างดีนะครับผมโหสวยเลยอะใครแบบอยากจะเอามาทำหนังสั้นสไตล์ cyberpunk เนี่ย mod ตัวนี้เนี่ยให้มากๆนะครับส่วนสถานที่ต่อไปที่จะพาทุกคนมาดูเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบริเวณกลางเมืองตรงนี้เลยนะครับผมสถานที่เนี่ยก็จะกระเถิบตรงมาบริเวณร้านปืนตรงนี้นะครับทุกคนที่ไฟมันกระพริบแบบนี้เนี่ยเพราะว่า mod ภาพสวยของผมนะครับโอ้โหเนี่ยคือแบบไม่ใช่ map ที่ทำมาลวกๆนะครับทุกคนพวกรายละเอียดด้านในตัวอาคารเนี่ยเราสามารถเดินเข้ามาดูได้เลยนะแล้วก็พวกแสงไฟแสงสีอะไรพวกนี้เนี่ยมันแม่งก็จะมีตลอดทางเลยอะ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านล่างบริเวณถนนนะครับพวกต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ยังมีนะเออแล้วก็ด้านบนเนี่ย พวกไฟอ๋อมันเป็นไฟวิ่งใช่ไหมด้านบนตรงนั้นอะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับขึ้นไปดูสักรอบหนึ่งนะครับรู้สึกว่าตอนแรกไม่ได้สังเกตนะว่าเป็นไฟวิ่งหรือเปล่าเออแต่พอลงมาเนี่ยมันเห็นว่าเป็นไฟวิ่งเลยนะ สวยสวยสวยเออนี่นี่เป็นไฟวิ่งนะครับทุกคนค่อนข้างสวยเลย ก็ด้วยความที่มันเป็นเมืองสไตล์ไซไฟอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ต้องทำที่จอดยานมาให้เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของโซนที่สองในเมืองลอสซานโตสเดี๋ยวไปดูในโซนสุดท้ายกันนะครับผมโซนสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนู้นเลยนะครับผม บริเวณ downtown ตรงธนาคารตรงเนี้ยเออเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยจะสุดแค่ไหนนะครับทุกคน
Five minutes later.
โอ้โหนี่ทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมลองปรับให้เป็นสภาพอากาศแบบหมอกเยอะดูนะแล้วเกมคือแบบหน่วงมากตอนนี้โอ้โหรู้สึกว่าเมืองที่สามตรงนี้เนี่ยรายละเอียดบนท้องฟ้าเนี่ยจะเยอะกว่าเมืองอื่นนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดยานแล้วก็ด้านล่างทำไมมีรถตำรวจลอยได้เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมคุ้นๆนะต้องต้องลงไปดูหน่อยแล้วตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าคุ้นๆมาก set up scene แบบนี้แล้วก็ผู้หญิงนี่เนี่ยตรงมือจะเป็นมีดหรือเปล่า ใช่โอ้โห ใช่เลยครับทุกคนตรงนี้เนี่ยคือน่าจะ reference มาจากเกม Cyberpunk นะครับแบบชัดเจนเลยอะคือซีนนี้เนี่ยจะเป็นซีนของ teaser เกม Cyberpunk เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับเขาปล่อย teaser มาก็จะเป็นซีนแบบนี้เลยนะอ่ะคือเสียดายแทนหลายคนเลยอะที่แบบว่าตัดใจเล่นไม่จบหรือบางคนก็เห็นรีวิวแล้วคืนเงินไปเลย ไม่ทันได้เล่นเลย คือผมว่าในเรื่องของเกม Cyberpunk เนี่ยแม่งเป็นเกมที่สอนชีวิตเราได้เลยอะเออ เอาเลยครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ map เกม GTA ห้า แบบ Cyberpunk ใครที่อยากจะดูวิธีการลง mod ตัวนี้เนี่ยต้องขอย้ำทุกคนก่อนนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องไปดูวิธีการลง mod พื้นฐานจากช่องผมมาก่อน ซึ่งผมก็จะทิ้งวิธีการลง mod พื้นฐานเอาไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมอย่าลืมไปกดแล้วก็ไปดูกันมาก่อนนะครับ เอาละครับทุกคนในส่วนของขั้นตอนการลงอันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครที่ไม่มี mod พื้นฐานก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่างไปดูคลิปที่ผมสอนลง mod พื้นฐานมาก่อนเพราะถ้าใครไม่มี mod พื้นฐานแล้วก็จะมาเล่นเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยเกมของทุกคนเนี่ยจะหลุดจะเด้งแน่นอนนะครับผมเอาเลยครับทุกคนลิงก์ของเจ้า mod ตัวนี้ผมก็จะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะลืมไปไม่ได้เลยถ้าใครจะลงเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า YMap ตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนเอาเลยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดาวน์โหลดตัวแรกกันก่อนเลย ให้ทุกคนมากดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้ แล้วก็มากดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่งอ่ะตอนนี้ตัว map Cyberpunk เนี่ยก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางด้านล่างซ้ายแล้วนะครับ มากันที่ตัวที่สองนะครับ YMap Converter ตัวนี้เลย ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็มากดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้เราเหมือนกันตรงด้านล่างซ้ายแบบนี้เลย เอาละหลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เรามาแตกไฟล์ตัว YMap กันก่อน คลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ออกมาได้เลยอ่ะทีนี้เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับผม แล้วก็มันจะมีโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า example ดี แอล ซี pack ตัวนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็นำตัวโฟลเดอร์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปใส่ไว้ใน ดี แอล ซี list ในตัวเกม GTA ห้า นะครับทุกคน พองานขั้นตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนเปิด OpenIV ขึ้นมา
Five minutes later.
หลังจากที่ทุกคนเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าลืมกดเปิด Edit Mode ด้านขวาบนด้วยนะครับ แล้วก็กด Yes ตรงนี้ ทีนี้ให้ทุกคนเข้าไปที่โฟลเดอร์ mod update เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี pack กดเข้าไปเลย โอเค หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำการนำโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า custom underscore map ตัวนี้เนี่ย ลากแล้วก็เอาเข้าไปวางไว้ใน ดี แอล ซี pack บน OpenIV ได้เลย อ่ะ เท่านี้นะครับทุกคนให้มันขึ้นคำว่า custom map ที่เป็นโฟลเดอร์อยู่ด้านใน ดี แอล ซี pack ก็พอ ทีนี้กลับมาที่หน้า GTA ห้า บน OpenIV นะครับผม กลับเข้ามาในโฟลเดอร์ mod update update dot rpf common data มองหาไฟล์ที่มีชื่อว่า ดี แอล ซี list นะครับทุกคน เลื่อนลงมา อ่ะ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ดี แอล ซี list dot เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก่อนที่จะกดเข้าไปให้ทุกคนกดคลิกขวาแล้วก็เลือก edit ตรงนี้ก่อน ทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยกด edit ขึ้นมาเลยพอทุกคนกด edit ขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับ หลังจากที่ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วเนี่ยให้ทุกคนมาสังเกตบรรทัดที่มีวงเล็บ item แล้วก็วงเล็บปิด item ด้านหลังเป็นบรรทัดสุดท้ายของตัวเองนะครับผม ของผมก็จะเป็นบรรทัดนี้นะครับ เราแค่สังเกตบรรทัดที่มีวงเล็บ item อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็พอนะครับสองบรรทัดด้านล่างตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจ ให้ทุกคนมาเลือกที่บรรทัดสุดท้ายที่มีวงเล็บปิด item ด้านหลังตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที่ ทีนี้ให้ทุกคนกด enter นะครับ แล้วก็นำโค้ดที่ผมจะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่างคอมเมนต์เนี่ย เอามาใส่ไว้ตรงบรรทัดนี้เลย จะ Ctrl V หรือคลิกขวาแล้วก็วางก็ได้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโค้ดตัวนี้เนี่ยจะอยู่ตรงด้านล่างคอมเมนต์ให้ทุกคนเนี่ยไปก๊อปแล้วก็นำมาใส่ตรงนี้ได้เลย ทีนี้ทุกคนกดเซฟทางด้านขวาล่างตรงนี้ แล้วก็กลับไปที่หน้า mod ที่เราโหลดมา อ่า ตอนนี้ในส่วนของตัว Custom Map ตัวนี้เนี่ยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดกลับมาที่หน้า mod ที่เราโหลดมาเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ map Cyberpunk แค่ตัวเดียวแล้วนะครับทุกคน ให้เราคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ออกมาได้เลย ทีนี้เข้าไปในโฟลเดอร์ของตัวมันนะครับ อ่า ตอนนี้หลังจากที่เราเข้ามาในโฟลเดอร์เนี่ย ผมจะสอนทุกคนลงเฉพาะตัว map นะ คือ mod ตัวนี้เนี่ยมันจะแถมตัวเพลงเข้ามาให้ด้วย แต่หน้าส่วนนี้เนี่ยผมจะไม่ลงตัวเพลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ อ่า สังเกตไหมว่าด้านบนเนี่ยมันจะเป็นชื่อ Custom Map เหมือนกันเลย ให้ทุกคนกดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็นำไฟล์ ดี แอล ซี ตัวนี้เนี่ยเข้าไปวางไว้ในโฟลเดอร์ Custom Map ใน OpenIV ของเรานั่นเองนะครับผม อ่ะ กลับมาที่หน้า OpenIV แล้วก็มาที่หน้าโฟลเดอร์ของเกม GTA ห้า บน OpenIV นะครับผม เข้ามาที่ Mod Folder Update เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack ทีนี้ให้ทุกคนมองหาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Custom Map อ่ะ โฟลเดอร์ตัวนี้กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย พอทุกคนกดดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะเจอไฟล์ที่มีชื่อว่า ดี แอล ซี ดอท อาร์ พี เอฟ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยทำการเปิดโฟลเดอร์ Custom Map เมื่อกี้ที่เราแตกไฟล์มาเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่นะครับผม แล้วก็นำตัวโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า ดี แอล ซี ตัวนี้เนี่ยเข้ามาวางทับกับ ดี แอล ซี ใน OpenIV เลย ลากแล้วก็เอามาปล่อยในนี้เลย อ่ะ ตอนนี้เนี่ยไซส์ขนาดของมันเนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น สี่ร้อย เค บี แล้วนะครับ เท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันว่า map Cyberpunk ที่เราลงมาเนี่ยติดหรือยัง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับทุกคน เอาเลยครับทุกคนหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยวิธีการสังเกตว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยติดหรือเปล่าเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผม ใครที่อยู่บริเวณแถวบ้านแฟรงคลินตรงนี้เนี่ยเดินออกมาหน้าบ้านเนี่ยบริเวณ mark ม่วงตรงนี้ที่ผม mark เอาไว้นะครับทุกคนก็จะสังเกตเลยนะครับว่ามันเป็น map ใหม่ที่มีเพิ่มเข้ามาเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองวิ่งไปดูเลยดีกว่านะครับผมไม่ติดนะครับผมเอาทำไมไม่ติดว่าตอนแรกมันก็ติดนี่หว่า เอาเป็นว่าที่ผมขอออกไปเช็คก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้โหนี่ครั้งแรกเลยนะมาสอนลง mod แล้ว mod ไม่ติด เอาล่ะทุกคนใครที่ลงแล้วไม่ติดนะครับให้ทุกคนเนี่ยกลับมาที่หน้า OpenIV อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าวิธีนี้เนี่ยทำแล้วมันจะหายหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผมหลังจากที่ทุกคนกลับมาที่ OpenIV แล้วนะก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดเปิด Edit Mode ทางด้านขวาบนตรงนี้นะครับแล้วก็กด Yes ทีนี้ให้ทุกคนเข้ามาที่ Mod Folder ตรงนี้ Update update dot R P F Common Data แล้วก็กลับมาที่ไฟล์ที่มีชื่อว่า ดี แอล ซี list dot เอ็กซ์ เอ็ม แอล ตัวนี้นะครับทุกคนกดคลิกขวาแล้วก็ Edit ได้เลย หลังจากที่ทุกคนเลือก Edit มาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่างเลย ในส่วนของบรรทัด Custom Map ที่ผมให้ทุกคนเพิ่มเข้าไปเนี่ย ให้ทุกคนลากคลุมเลยนะครับ ลากคลุมจนมาถึงวงเล็บไอเทมตรงนี้ จากนั้นกดคลิกขวาแล้วก็ cut ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ให้เราทำการกด Backspace เพื่อลบบรรทัดนี้ออกไป แบบนี้เลย อ่ะทีนี้เนี่ยให้ทุกคนเลื่อนขึ้นไปด้านบนเลื่อนไปข้างบนสุดเลยนะ มาที่บรรทัดวงเล็บไอเทมเหมือนกัน ก็คือบรรทัดแรกที่มีวงเล็บไอเทมปิด แล้วก็วงเล็บไอเทมเปิดด้านหน้าเนี่ย ให้ทุกคนมาเลือกด้านหน้าวงเล็บไอเทมตรงนี้ จากนั้นกด enter นะครับเพื่อทำการเรียกบรรทัดใหม่ แล้วก็นำโค้ดที่เราใส่ไว้ตรงด้านล่างเมื่อกี้เนี่ยเอาขึ้นมาใส่ไว้ด้านบนตรงนี้แทน คลิกขวาแล้วก็วางไปได้เลย แบบนี้นะครับทุกคนให้วงเล็บไอเทมด้านหน้าเนี่ยตรงกันทุกบรรทัดนะครับ จากนั้นกด save ทางด้านขวาล่างครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองกลับเข้าไปดูในเกมกันนะครับว่ามันจะติดหรือยัง เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรากลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราอ่านี่นะครับทุกคนตัว map เนี่ยก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้เลย ซึ่งตัว location ของสไตล์ cyberpunk แบบนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม จุดในในเมืองนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมี สาม จุดเหมือนที่พาทุกคนไปดูตอนต้นคลิปเลยโหนี่เป็นคลิปแรกเลยนะที่เข้ามาแล้วมันไม่ติด เอาละครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของคลิปนี้ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และชื่นชอบการเล่นเกม GTA ห้า รวมไปถึงการ mod เกม GTA ห้า นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์และกด Subscribe แล้วเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับผม